ก๋วยเตี๋ยวชามนึงครับ
เอาไปเลย วันๆเอาแต่มากินฟรีนะเธออะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะบริการลูกค้าแบบนี้จริงดิ
เธอก็บอกมาสิว่าเธอจะจ่ายค่าก๋วยเตี๋ยวให้เราได้เมื่อไหร่
ก็แค่ค่าก๋วยเตี๋ยวอ่ะเดี๋ยวโต๊ะจะซื้อร้านในซอยเนี่ยให้หมดเลยรวมถึงร้านครีมด้วยเราจะให้ครีมอ่ะ มาทำก๋วยเตี๋ยวให้โต๊ะกินทุกวันเลย
ฝันเก่งจังเลยอะเรา ถ้าเราต้องรอให้เธอมีขนาดนั้นอะนะ เราว่าไปลุ้นหวยน่าจะง่ายกว่า
พูดอย่างนี้ไม่เชื่อดิ เดี๋ยวโต๊ะมีเงินเมื่อไหร่นะโต๊ะจะซื้อรถหรูๆซื้อดอกไม้ช่อใหญ่ๆมาให้ครีมทุกคนต้องอิจฉาเลยคอยดู
ไม่มีใครเขาสนใจหรอก ค่อยๆกินนะ อ้าว ทำไมวันนี้มาดึกจังอะ แล้วนี่กินอะไรมาหรือยัง
นี่ค่าก๋วยเตี๋ยวที่โต๊ะค้างไว้อะ
เฮ้ย วันนี้มาแปลก ได้โบนัสมาเหรอ หรือว่าถูกหวย
โต๊ะจะไปแล้วนะ
ไปไหนอะ
ไปทำงานที่ต่างประเทศอะบริษัทส่งไป
ยินดีด้วยนะ กลับจากต่างประเทศแล้วอ่ะ ขอให้ทำงานได้เงินเดือนเยอะๆเลยนะ แล้วไปนานแค่ไหนหรอ
ประมาณสี่ห้าปีอะ
นานขนาดนั้นเลยเหรอ
หรืออาจจะไม่กลับมาอีกเลยนะ
อย่างน้อยอ่ะ เธอก็มาจ่ายค่าก๋วยเตี๋ยวให้เราจนหมด ขอบคุณนะ ไปอยู่ต่างประเทศอ่ะ ก็ดูแลตัวเองให้ดีๆนะ แล้วก็ อย่าลืมเราด้วยนะ ได้ยินไหม
หลังจากวันนั้น เขาก็ไม่เคยมาที่นี่อีกเลย
Very good อร่อยมาก
งอแล้ว
ไม่ควรรอจริงๆแล้วใช่ไหมอะ คงไม่มีใครชอบคนคนเดียวมาเป็นเวลาสิบสิบปีหรอก
แกแก รถเท่มากเลยอ่ะคนนั้นใครอ่ะ
อุ๊ยแกเศรษฐีใหม่เพิ่งกลับมาจากเมืองนอกนี่นะแกเขาซื้อที่แถวนี้ไปหมดเลยเนี่ยรวมทั้งร้านนี้ด้วยอ่ะรวยมาก
ที่รักรีบๆกินนะ เดี๋ยวอีกห้านาทีอ่ะต้องไปรับลูกแล้ว เดี๋ยวอีกห้านาทีอ่ะต้องไปรับลูกแล้ว
เขาหลอกคุณเขาหลอกคุณเขาไม่มีแฟนเขาไม่มีแฟนเขาหลอกคุณมาตลอดเลยผมพูดจริงผมพูดจริง
다시 그때로 돌아가 함께 할 수만 있다면 빛으로 물
พี่คะ ขอดื่มด้วยคนได้ไหมคะ
ผมมีแฟนแล้วครับ
ไม่สนหรอก สนแค่ว่าใจพี่จะคิดกับหนูยังไงมากกว่า
ผมรักแฟนผมมาก
ไม่จริงหรอกค่ะ ถ้ารักแฟน ทำไมต้องมายืนดื่มคนเดียวคะ
แล้วทำไมคุณถึงอยากดื่มเป็นเพื่อนผมล่ะ
ก็ หล่อ ดูดี พี่ไม่เหมือนผู้ชายคนอื่นอะ
แล้วคุณรู้ไหมว่าสิบปีก่อนอะผมเป็นยังไง
ไม่รู้สิ ไม่เห็นต้องสนใจเลยนี่คะ
สิบปีก่อนผมก็เป็นแค่ลูกจ้างธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง จบแค่ชั้นมัธยม เงินเดือนก็น้อยนิด แค่ค่าก๋วยเตี๋ยวอะ ผมยังไม่มีเงินจ่ายเลย ผมต้องให้ผู้หญิงคนหนึ่งที่เปิดร้านก๋วยเตี๋ยว มาคอยเลี้ยงผมในทุกๆวัน
อืม แล้ว ที่ดื่มอยู่ตอนนี้ เพราะผู้หญิงคนนั้นเหรอคะ
ใช่ครับ เป็นเพราะเธอ ผมรักเธอมาก เธอจิตใจดี นิสัยดีครับ เธออยู่ในช่วงที่ผมลำบากที่สุด และเคียงข้างผมเสมอ ผมต้องไปทำงานต่างประเทศสิบปี เธอก็ยังรอผมตลอด แล้วก็ยังรอ ถือว่าผมโชคดีมากนะครับ ที่เรายังได้แต่งงานกัน ขอโทษนะครับ ผมสายแล้ว ผมนัดแฟนผมไว้ ผมขอบคุณนะครับที่มาดื่มเป็นเพื่อนผม
แฟนคุณสวยไหมคะ
แฟนผมสวยมากครับ ครีมรถกลับมาแล้วนะ ครีม รู้ไหม วันเนี้ยมีคนคิดว่าต๊อดโสดอีกแล้วนะ ในวันที่ ต๊อดมีทุกอย่างอะ ครีมก็ ครีมก็กลับทิ้งต๊อดไปอะ แบบนี้ต๊อดรู้สึกเหงาอะ โต๊ดจะซื้อร้านในซอยเนี่ยให้หมดเลย รวมถึงร้านครีมด้วย แล้วเดี๋ยวโต๊ดจะให้ครีมอะ ทำก๋วยเตี๋ยวให้โต๊ดกินทุกวันเลย
ขี้ฝันจังเลยอะเรา